เทคนิคการคัดลอก การคัดลอกเราสามารถทำได้หลายวิธี นะฮะวิธีที่หนึ่งที่ผมจะแนะนำนะฮะการคัดลอก ข้อมูลโดยการใช้ Ctrl D ถ้าเราอยู่ใต้ข้อมูล ตัวไหนและเราต้องการคัดลอกข้อมูลนั้น ให้เรากด Ctrl ค้างแล้วกด D เราจะได้ข้อมูลนั้น อย่างรวดเร็ว นะฮะ Ctrl D เราสามารถระบาย มากกว่าหนึ่งช่องก็คือ จุดเป้าหมายมากกว่าหนึ่งช่อง เราต้องการคัดลอกทั้ง วันที่สิบสองแล้วก็ รหัสลงมาด้วยให้เราระบายก่อนแล้วก็กด Ctrl D อย่างนี้ก็ได้นะครับ การคัดลอกอีกลักษณะหนึ่งก็คือการใช้คีย์บอร์ดนะอย่างเช่นถ้าข้อมูลที่เราจะคัดลอกเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างใต้ นะฮะอย่างเช่นผมจะคัดลอกวันที่สิบสองเดือนเก้าไปไว้ที่ช่อง อี แปด นะฮะ ผมก็สามารถทำได้โดยเลื่อนมาที่ เป้าหมายที่เราต้องการคัดลอกกด Ctrl ค้างไว้แล้วกด C แล้วก็เลื่อนไป E ที่แปดนะฮะคือตำแหน่ง E ที่แปดพร้อมกับกด Enter อันนี้ก็เป็นการคัดลอกอีกวิธีหนึ่ง ส่วนการคัดลอกอีกวิธีหนึ่งคือการใช้เมาส์นะฮะแล้วก็ลาก นะสมมุติผมจะ Copy อาหารไทยสี่ภาคนะฮะ ให้สังเกตนะฮะอาหารไทยสี่ภาคเราสามารถ ลากได้เลยโดยการดูสัญลักษณ์นะฮะ ลากเมาส์มาทางด้าน ขวามือด้านล่างจะเห็นสัญลักษณ์เมาส์เป็นรูปเครื่องหมายบวกตัวเล็กๆนะฮะให้คลิกค้างไว้แล้วก็ลากลงมานะฮะ จุดนี้ก็จะได้ข้อมูล จากที่เราลากลงมาก็คือเป็นการคัดลอกอย่างหนึ่ง การคัดลอกอีกแบบหนึ่งก็คือการใช้ double click นะฮะการใช้ double click ยกตัวอย่างเช่น ชื่อผู้ซื้อเนี่ยนาย anan ผมต้องการเติมนาย anan ให้ครบทุกรายการที่มีอยู่แล้วเราสามารถทำได้โดยการ นะฮะ ลากเมาส์ให้เป็นสัญลักษณ์คล้ายกับเดิมก็คือเหมือนเดิมเลยคือเป็นเครื่องหมายบวก เล็กๆแต่แทนที่เราจะลากลงมาก็ไม่ต้องให้เราใช้วิธี double click แทนสังเกตนะฮะ พอ double click ปุ๊บข้อมูลจะ Copy นาย anan ลงมา โดยอัตโนมัติเลยซึ่งวิธีนี้เนี่ยให้ระวังคือโปรแกรมจะมองว่าด้านซ้ายเนี่ยซ้ายมือที่เป็นแกนราคาเนี่ยมียาวเท่าไหร่มันก็จะคัดลอกให้ยาวเท่านั้นตามข้อมูลที่มีที่อยู่ติดกับมันด้านซ้าย